ก็สวัสดีวิทยากรนะครับทุกท่านนะครับวิทยากรสถาบัน ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ เขาเรียกพัฒนาครับวิทยากรของสถาบันขึ้นมาครับในความคิดเบื้องต้นคือว่าหลายคนเคยบอกว่าการสอนแบบ Training and Group Coaching นั้นเป็นความสามารถส่วนบุคคล เดิมๆผมก็ยอมรับแล้วก็เข้าใจแบบนั้นนะครับว่า เราคงจะถ่ายทอดหลักการและแนวทางนี้ให้กับท่านอื่นๆไม่ได้ แต่ก็มานั่งคิดว่าถ้าเกิดแนวทางการฝึกอบรม ซึ่งผมเรียกว่า Training and Group Coaching นี้ เป็นเรื่องของกระบวนการในการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลง และสามารถนำเครื่องมือนั้นไปใช้ได้ด้วยตัวเขาเองนะครับ ผมเลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นกระบวนการสอนของเราก็น่าจะเป็นสิ่งที่สามารถถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ ผมจึงตั้งโครงการนี้ขึ้นมาคือการพัฒนาวิทยากรของสถาบันนะครับ เพื่อจะให้วิทยากรสถาบันนั้นได้เข้าใจกระบวนการสอนนะฮะและก็ได้สามารถประยุกต์ใช้ในการสอนได้ด้วยสไตล์ของตัวเอง แต่ยังคงกระบวนการและก็รูปแบบการสอนของสถาบัน ทุกคนครับวิทยากรที่เป็นวิทยากรสถาบันนั้น สามารถสอนโดยมาตรฐานของสถาบัน ใช้สไลด์ของสถาบัน ใช้เครื่องมือของสถาบันในการดำเนินการได้ตลอดครับ แน่นอนครับเราคงไม่ได้แค่ฝึกอบรม แต่เราจะมีการเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงนะครับ การเป็น coach แล้วก็มีการติวกันแบบเลคเชอร์นะครับ เพื่อให้วิทยากรสถาบันนั้นมีมาตรฐาน ที่เป็น standard ของสถาบัน สามารถที่จะเดินกระบวนการได้อย่างครบถ้วน แน่นอนครับ การฝึกสอนหรือการสอนในแง่ของ การเป็นวิทยากรสถาบันนั้นต้องใช้เวลา เราจึงมีการกำหนด เรื่องของระยะเวลาในการฝึก แล้วก็การไปทำ co-coach การไป co-coach นั้นสิ่งที่วิทยากรสถาบันจะได้รับก็คือ การที่จะได้เข้าไป รับฟังศึกษา แล้วก็ดูแนว ระหว่างนั้นก็จะบันทึกเป็นกระบวนการเข้าใจและได้รับการเรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้างของตัวเอง เพื่อนำมาพัฒนาตัวเองต่อๆไปในอนาคต ตรงนี้นะครับคือหัวใจสำคัญ เพราะหลายคนมามองการสอนแนว Training and Group Coaching แล้วรู้สึกว่าง่าย ครับ จริงๆไม่ถึงขนาดยาก แต่ว่าความยากจะอยู่ที่วิทยากร ได้พัฒนาตัวเองระหว่างการสอนไปมากแค่ไหน เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากการสอนแนว Training and Group Coaching นั้น ผู้สอนหรือวิทยากรนั้นต้องทำให้ผู้เรียน สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง ผ่านการฉุกคิด จับเนื้อหาและก็เชื่อมโยงไปประยุกต์ใช้ด้วยตัวเอง โดยการใช้คำถามของ coach ดังนั้นการเป็นวิทยากรแนว Training and Group Coaching หัวใจสำคัญเลยคือ แล้วท่านล่ะครับ ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองมากน้อยแค่ไหน การสอนแต่ละขั้นของท่านนั้นมีการพัฒนาและปรับปรุงไปหรือไม่ การที่ท่านอยู่กับการสอนโดยการใช้คำถามแล้วเกิดความอึดอัดนั้น ท่านรู้สึกอย่างไร เพราะนี่แหละครับคือการฉุกคิด ผู้เรียนเงียบเพราะกำลังฟังและสร้างฉุกคิดของตัวเอง เช่นเดียวกันครับ ผู้สอนก็ต้องอยู่กับสภาวะของตัวเอง แล้วก็ฉุกคิดให้ได้ว่าเรากำลังช่วยเหลืออะไรกับผู้เรียน เราไม่ได้ให้ความรู้ครับ เพราะความรู้เป็นการในเชิงของการให้เทรนนิ่ง แต่ coaching เป็นการทำให้ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ ดังนั้นวิทยากรสิ่งที่ได้รับจากการสอนแนวนี้คือ วิทยากรก็จะถูก coach ไปในตัวด้วย ความหมายคือ coach yourself ครับ ดังนั้นอยากให้วิทยากรสถาบันทุกท่าน recheck ตัวเองได้จากการดำเนินชีวิตครับ ถ้าการดำเนินชีวิตในสภาพแวดล้อมเดิมของท่านดีขึ้น แสดงว่าท่านใช้กระบวนการ Training and Group Coaching กับตัวเองอยู่ แต่ถ้าเกิดกระบวนการสภาพแวดล้อมของท่านไม่ได้ดีขึ้น แสดงว่าท่านยังเป็นแค่การให้ความรู้กับผู้อื่น ท่านไม่ได้สร้างแนวคิดของตัวท่านเอง การเช็คว่าเราจะสอนในแนว Training and Group Coaching ได้หรือไม่ อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ได้อยู่แค่ผลลัพธ์ของผู้เรียนเพียงอย่างเดียว ผลลัพธ์ของการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ คือหัวใจสำคัญของแนว Training and Group Coaching ว่าท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ก็หวังว่าท่านจะฝึกฝนมุ่งมั่นและอดทนต่อไปในการที่จะพัฒนาแนว Training and Group Coaching ต่อไป เพราะว่าปัจจุบันนี้เราขึ้นเวอร์ชันสี่แล้วนะครับ ท่านลองเช็คดูว่าท่านอยู่ในเวอร์ชันไหนนะครับ เรามีถึงเจ็ดเลเวลที่จะให้ท่านไต่นะครับ งั้นตรงจุดนี้ครับคือสิ่งที่วิทยากรสถาบันสามารถมองเป็น career path ของตัวเองได้ว่าเรา recheck ได้ว่าเราอยู่ในเวอร์ชันไหน และใช้เลเวลไหนในการฝึกอบรมนะครับ ความสนุกของ Training and Group Coaching คือการไต่ระดับความชำนาญในการสอนของท่านครับ เรายังไปต่อนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่ปัจจุบัน แต่เรายังพัฒนาแนวการสอนนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้ท่านได้สามารถช่วยลูกค้าให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนขึ้น เป้าหมายของพวกเราคือการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน หรือคำศัพท์ใหม่ที่พยายามจะรณรงค์ให้ใช้คือ transformational coaching process ครับ สวัสดีครับ